รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต พระมหากัสสปะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงยกย่องว่าเป็นผู้เป็นเลิศในด้านมีวาทะ กำจัดกิเลสพอใจ แนะนำอบรมให้ภิกษุเป็นผู้มักน้อยเสมอ ยินดีในธุดงควัตร พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องท่านมากว่า เป็นผู้มีคุณธรรมเสมอด้วยพระองค์ เป็นผู้มีสันโดษด้วยปัจจัยสี่ เป็นผู้ที่มักน้อย และเป็นที่สมควรที่จะเข้าสกุลได้ ดังตรัสโอวาทหมู่ภิกษุให้ทำตน ให้มีอุปมาเหมือนอย่างดวงจันทร์ คอยชักกายชักใจออก ห่างสกุลอยู่เสมอ ทำตนให้เขาเห็นอย่างเป็นคนใหม่อยู่เสมอ ไม่ให้มีความคะนองในสกุลทั้งหลาย ท่านพระมหากัสสปะก็เป็นผู้มีคุณอย่างนั้น ควรเป็นตัวอย่างของภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงยกพระหัตถ์ขึ้นแกว่งในอากาศ แล้วก็ตรัสว่า มือที่แกว่งในอากาศนี้ ไม่คล้องอยู่ในอากาศฉันใด เมื่อภิกษุจะเข้าไปในสกุลก็ฉันนั้น อย่าให้จิตติดข้องอยู่ ตั้งจิตเป็นกลางว่า เขาปรารถนาลาภ ปรารถนาบุญ ก็จงได้ลาภ ได้บุญเถิด และให้ทำใจในเมื่อผู้อื่นได้ลาภ ให้เหมือนกับตนได้เองเถิด พระมหากัสสปะเป็นผู้มีคุณสมบัติดังกล่าวมานี้ จึงเป็นผู้สมควรจะเข้าสกุลได้ และพระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่า ธรรมเทศนาคือการเทศแสดงธรรมของท่านก็บริสุทธิ์ แล้วก็ตรัสแสดงธรรมที่ไม่บริสุทธิ์ คือถ้ามีภิกษุแสดงธรรมด้วยคิดว่า เขาจะเลื่อมใสในตน และจะทำอาการของผู้เลื่อมใสในตน ธรรมเทศนาก็ไม่บริสุทธิ์ แต่ว่าถ้าภิกษุแสดงธรรมด้วยคิดว่าจะแสดงธรรมให้เขาฟังให้รู้เรื่อง แจ่มแจ้ง เห็นจริง เมื่อรู้แล้วจะได้ปฏิบัติ แสดงธรรมด้วยมุ่งที่จะให้เขาเข้าใจธรรม มีความกรุณา มีความเอ็นดู อนุเคราะห์ต่อเขา ไม่ได้มุ่งย้อนเข้ามาเพื่อตน ธรรมเทศนาดังนี้จึงเรียกว่าบริสุทธิ์ ท่านมหากัสสปะ ท่านเป็นผู้ที่มีธรรมเทศนา คือการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์ดังกล่าวมานี้
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมครับขณะนี้เรานั่งอยู่บริเวณใต้ ต้นโพนะครับหน้าอาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าบริเวณหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครครับ ถนนพระรามเก้า มีอาคารแห่งนี้ตั้งตระหง่าคอยที่ให้บริการท่านทั้งหลายที่สนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะนะครับมีหลักสูตรทั้งระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวครับท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาชมนะครับตารางปฏิบัติธรรมได้ที่พิมพ์เข้าไปนะฮะ search คำว่ามูลนิธิส่งเสริมการบริหารจิตครับท่านก็จะเห็นข้อมูล ในนั้นนะครับหรือท่านใดสนใจหนังสือธรรมะของท่านเจ้าคุณปิยะโสพลนะฮะก็สามารถมาติดต่อดูได้ที่ร้านหนังสือ Wisdom นะครับมีทั้งหนังสือธรรมะ มีชุดปฏิบัติธรรมมีอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมครับรวมถึงมีเครื่องไทยธรรมนะครับมีสังฆทานท่านใดที่จะทำงานบุญที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล งานทำบุญอุทิศก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันครับตามชื่อแล้วก็เบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ครับ วันนี้นะครับเราได้รับความเมตตาเช่นเคยครับจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษกนะครับท่านได้เมตตามาสนทนาธรรมกับเรานะครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการท่านพร้อมๆกันนะครับนมัสการท่านเจ้าคุณครับ ครับหัวข้อวันนี้บอกว่า
เจริญพร
โทษคนอื่นเนี่ยเห็นง่ายแต่ว่าโทษ ภายในหรือโทษของตัวเราเองนะครับอันนี้เห็นยากนะครับ นมัสการเรียนถามนิดนึงว่าทำยังไงเราถึงจะ มาศึกษาแล้วมาเห็นโทษของตัวเองมากกว่าที่ทุกวันนี้ในสังคมจะเห็นว่ามีคนชอบไปคอมเมนต์ชอบไปเพ่งโทษคนอื่นไปว่าคนอื่นในโลกออนไลน์หรือในโซเชียลมีเดียเยอะแยะเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้กลับมาดูเลยว่าตัวเราเองจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ
ใช่ อ่า ใช่ คือความผิดของคนอื่นเนี่ยมันเท่าภูเขาเหล่ากา
ครับ
มนุษย์เราเป็นอย่างนั้น แต่ว่าความผิดของเราเองเนี่ยเท่ากับเม็ดทราย
อืม ครับ
หรือบางทีอาจจะไม่ไม่ไม่มีไม่ผิด คนอื่นมีความผิด
ครับ
มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากว่ามนุษย์ของเราเนี่ยโดยธรรมชาติก็คือป้องกันตัวเอง
อืม
ไม่ให้มีความผิด
ครับ
นี่โดยธรรมชาตินะ
ครับ
แต่มนุษย์บางพวกทำผิดยังป้องกันว่าตัวเองไม่มีความผิดอันนี้ก็มี
อืม ครับ
อ่าเพราะว่าความผิดนั้นมันทำให้ตัวเองเสียหาย
ครับ
ทั้งทั้งที่เป็นความผิดที่ตัวเองเท่านั้นรู้ก็เลยป้องกันบอกไปว่าฉันไม่มีความผิดนะคนอื่นต่างหากที่มีความผิด
อืม ครับ
อ่าหนึ่งไม่ยอมรับผิดแล้วยังไม่พอสองโยนความผิดที่ตัวเองทำนั้นไปให้คนอื่นมีความผิดแทน
อืม ครับ
นี่คือโลกที่มันเป็นจริงในยุคปัจจุบัน
ครับ
พอเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ก็เลยทำให้แก้ปัญหาไม่ได้
อืมครับ
แก้ปัญหาไม่ได้ตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าผู้มีอำนาจตัดสินว่าคนนั้นถูกคนนี้คนนี้ผิดเป็นคนที่สามเนี่ยพิพากษาแบบเอียง
ครับอืม
หรือ ทำตัวเองทำผิดซะแล้วเพราะ
อืม
สินบน
อืม ครับ
ที่ได้มา
อามิสสินจ้างครับ
มีสินจ้างสินบนที่คนทำผิดเอามาให้
ทำให้ความเป็นธรรมมันไม่มีนะครับ
ใช่ฮะ
อืม
คือไปเข้าข้างคนผิด
ครับ
ทำผิดให้เป็นถูก
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด
อืมครับ
ตอนนี้โลกของเราเนี่ยผิดเป็นถูกลูกเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ
ใหญ่กว่าพ่อกับแม่ผิดกลับกลายเป็นถูกเพราะว่าสินบนที่เรา
ครับ รับ
รับไป
ครับ
ฉะนั้นถูกผิดตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครทำ
อืม อืมครับ
ไม่อยู่ที่การกระทำของใคร
ครับ
น้อยนักน้อยหนาที่เราจะเห็นว่าการตัดสินคดีความต่างๆเนี่ยเอ่อทำไมมันค้านสายตาเราไงเออมันค้านสายตาเราทำไมไอ้นี่ออกมาอย่างนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้
อืมครับ ๆ ครับ
ทำไมมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
อืม
จริงครับ
เราก็มองเห็นว่าเออมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
แต่มันเป็นไปแล้ว
ครับ
เออมันเป็นไปแล้วในที่สุดก็ไปไม่รอด
โอ้โฮ แบบนี้ฟังดู
กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์กฎแห่งกรรมก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์
อืม ครับ
<laughs> เออเพราะว่าอะไรเพราะความรู้สึกของคนว่าเออกฎแห่งกรรมเมื่อไหร่จะทำงานนะ <laughs> นานเหลือเกินแต่จริงๆกฎแห่งกรรมนี่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์แต่เพียงแต่ว่าออกพิษไม่ไม่เร็ว
ครับครับ
อ่ากฎหมายออกพิษเร็วเพราะบังคับใช้แต่กฎหมายเนี่ยไอ้กฎแห่งกรรมนี่ไม่มีคนบังคับใช้
อืม <chuckles> อ๋อ ครับ
อ่าเป็น เป็นแรงกรรม
ครับ
แรงของการกระทำแรงเหวี่ยงของกรรม
ครับ
ที่มันสะสมสะสมสะสมเหมือนเรากั้นน้ำเอาไว้อะนึกออกไหม
พอ ต้องให้มันได้มวลที่เหมาะสมนะครับ
อ่า ใช่ได้มวลน้ำที่เหมาะสมแล้วก็มาพังเขื่อนได้เลย
ครับ ครับ ตอนที่มวลยังน้อยนี่ก็ยังไม่เห็นพลังนะครับ
<laughs> อ่า ไม่เห็นไม่มีพลัง
แต่พอมวลสะสมจนถึงระดับหนึ่ง อย่างที่ท่านเจ้าคุณได้เมตตายกตัวอย่าง โอ้โฮขนาดเขื่อนว่าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ
อ่า ใช่ฮะ
อันนี้เป็นน้ำอ่อนๆเองนะครับ
อ่า
แต่เมื่อมวลถึงระดับที่มี
มหาศาล
เขาเรียกว่ามีความสามารถและมีพลังของมวลที่จะเคลื่อนดันไปได้เนี่ย
ใช่ฮะ
มันมหาศาลขนาดเหล็กคอนกรีตเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ แตกพังได้นะครับ
ใช่ฮะ นั่นแหละกฎแห่งกรรมขนาดนั้นแหละเป็นอย่างนั้นเลยต้องรอทีนี้คนมันก็รอไม่ไหว
ครับ ครับ อืม
พอรอไม่ไหวก็เลยไม่เชื่อกฎแห่งกรรม
ครับ
เพราะไม่เห็นผลเป็นจริงเฮ้ยทำดีทำไมได้ชั่วทำชั่วทำไมได้ดี
อืม
ไม่เห็นมีอะไรเป็นจริงเลยนี่
ครับ
มันจะเกิดความรู้สึกอย่างนั้นอืม
อืม ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดมากในโลกยุคปัจจุบันนะครับว่าโลกปัจจุบันคนอยากได้อะไรเร็วๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ ไม่เหมือนยุคก่อน
โอ้แน่นอนจิ้มจิ้ม
ครับ
โลกแห่งแอปพลิเคชันปลายนิ้ว
ครับ ยุคก่อนคนมีความอดทนใช่ไหมครับ
ฮ่า
คนเฝ้าได้ รอได้ เอ่อ คอยได้ แต่คนเดี๋ยวนี้อย่างที่ท่านเจ้าคุณเมตตายกตัวอย่างคือพอมันจิ้มๆเนี่ยแต่ก่อนอยากได้ความรู้ โอ้โฮ ต้องแต่งตัวออกจากบ้าน นั่งรถเมล์ นั่งเรือ นั่งอะไร เดินทางไปห้องสมุดใช่ไหมครับ
อ่าไปอ่าน
ไปอ่านไปก่อนอ่านก็ต้องไปค้นบัตรคำใช่ไหมครับ สมัยที่พวกเราเรียนกันหนังสือหมวดนี้ชื่อนี้อยู่ตรงไหนเอามาเปิดแล้วมานั่งอ่าน
<laughs> อ่า
อ่านไม่จบ
หาทั้งวัน
อ่านทั้งวัน อ่านไม่จบก็ต้องไปคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอ่านใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าคนอื่นเอาไปอีก
อ้าว เดี๋ยวคนอื่นเอาไปอีก แล้วจะยืมก็ยืมไม่จำกัดอีก ต้องรอคอยอดทนใช่ไหมครับ กว่าจะได้ความรู้กว่าจะได้ของอะไร
อ่า
แต่คนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างที่ท่านเจ้าคุณบอก เดี๋ยวนี้กดเลย กด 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 กดดูนี้ อ้าว เห็นมือ เห็นก็มาเลย ได้เลย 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 เพราะฉะนั้นก็ มันก็ได้แต่ใจใช่ไหมครับ เอาอะไรก็ได้
อ่า
เอาอะไรก็ได้ ได้ ได้บ่อยๆ มันก็ ก็กลายเป็นสิ่งที่ตัวเอง
ใจเร็วด่วนได้
ใจเร็วด่วนได้ ใช่ครับ
อืม
พอใจเร็วด่วนได้ก็คนพวกนี้ก็คิดว่าตัวเองทำอะไรก็ได้หมดรอไม่เป็นใช่ไหมครับ
รอไม่เป็นอดทนไม่เอาเอออดทนไม่เอาละ
อดทนไม่เอาแล้ว อะไรฉันก็ได้ อะไรฉันก็ได้ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ได้อย่างเดียวพอได้อย่างเดียวมันก็ไปเข้า
เออ เขาเขาเรียกว่ายุคยุคอ่ามีคนเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นยุคที่ยาวไม่อ่านนานไม่รอท้อไม่ทน
อา ใช่ครับ คราวนี้พอ
<laughs>
พอมันได้ ๆ ๆ ๆ ตลอดเนี่ย พอมีคนมาบอกว่าไม่ได้ เช่น มาบอกว่าเขาผิด เช่น มาบอกว่าเขาไม่ถูก
โอ้
เฮ้ย อ้าว ฉันเคยได้ ๆ เร็ว ๆ มาตลอด มาบอกไม่ได้ คราวนี้มันรับไม่ได้ ใช่ไหมครับกับคนในยุคที่มันไม่เคยรอ
มารับไม่ได้
ไม่เคยอดทน ไม่เคยที่จะคอยนั่งคิดพิจารณา ไก ไอ้การค้นหนังสือมาอ่านเนี่ยมันได้คิดนะครับ ได้พิจารณา ได้ดู ได้ไตร่ตรอง ได้มีวิธีที่จะมาหาตรงนั้น แต่ไอ้ ไอ้กด ๆ ดูบางทีมัน มันเร็วจนไม่รู้ว่าที่อ่านมันใช่หรือเปล่านะครับ
ใช่
มันถูกต้องหรือเปล่า ข้อมูลที่ได้มามันถูกเปล่ายังไม่รู้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าใช้ความเร็วเอาแต่ใจด่วนได้ตรงนั้นมา มันก็เลยทำให้โลกเดี๋ยวนี้ก็ ก็น่าคิดนะครับ น่ากลัวเหมือนกัน ประกอบกับที่ท่านเจ้าคุณได้เมตตายกตัวอย่างตอนต้นว่า โอ้โฮ เดี๋ยวนี้ <tsk> อะไรที่ควรจะยุติธรรม แม่ มันก็ มันก็ไม่เป็นแบบนั้นนะฮะ ผมก็ไม่เคยคิดนะฮะ ใน ในชีวิตว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะในกับวงการสงฆ์เรานะครับ พระภิกษุสงฆ์เราที่ไม่มีความผิดใช่ไหมครับ
<chuckles>
เราก็ไม่คิดว่าท่านจะโดนลงโทษถูกไปจองจำใช่ไหมฮะ ใน ในคุกในตาราง ซึ่งโอ้โห นี่ขนาดเป็นพระสงฆ์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มี มีศีลมีธรรมใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ไม่นึกว่าการที่ท่านไม่ได้ทำผิดเนี่ยจะต้องถูกตัดสินโดยความเร็วอีกอะฮะ
อา ความเร็ว
ความเร็วอีกนะครับ เร็วด่วนเลย
เออ
แล้วเอาท่านไปถอดจีวร แล้วก็เอาเข้าเรือนจำเนี่ย ผมว่าโอ้โห อันนี้มันทำให้เห็นเลยว่าคนมอง มองแต่คนอื่นผิดใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่มองว่าตัวเองทำผิดใช่ไหมครับ
ใช่
ไอ้กระบวนการตรงนี้จริงๆกลับไปมอง มองดูจริงๆแล้ว โอ้โห มันเป็นการทำผิดของ ผมว่าของบุคคลที่ ที่ร้ายแรงมากนะครับ ที่ ที่
โอ้
ที่ไปทำแบบนี้กับกับ
ร้ายแรงอืม
เอ่อ พระเดชพระคุณท่านนะครับ แล้วตั้ง ตั้งหลายรูปนะครับ ที่ ที่ไปทำกับท่านอย่างนั้น แต่อีกมุมหนึ่งที่ท่านเจ้าคุณเมตตายกตัวอย่างเมื่อกี้ก็ดีมาก คือมวลแห่งพลังแห่งกรรมเนี่ย อันนี้มีพลังขับเคลื่อนที่เห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับ
ต้องรอการสั่งสม
ครับ
ยาวนาน เราก็คงจะรู้แหละว่าผลของการกระทำว่าใครทำอะไรไว้
ใช่ครับ
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครทำอะไรกับใครไว้
ครับ
ผลนั้นมันก็จะออกมา
ครับ
เรื่อง เรื่องพระเนี่ยเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ย
ครับ
ก็ได้เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเนี่ย
ครับ
กับท่านพิมลธรรม
ท่านได้พิจารณาธรรม
อาจ
อา
วัดมหาธาตุ
ครับ
นะ ท่านจำคุกถูกจองจำอยู่ห้าปี ตัดสินว่าไม่มีความผิดอะไรเลยเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม
อืม ครับ
หมายความว่าท่านพิมลธรรมอาจมีกรรมที่จะต้องเสวย ก็เลยไปโดนกระทำเช่นนี้นี่
อืม ครับ อืม
แต่ว่าผู้ที่กระทำท่านก็มีกรรมเป็นของของตนอีกเหมือนกัน
ครับ
ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามก็จะมีกรรมเป็นของของตน
ครับ ครับ
เช่นเดียวกัน เราก็จะเห็นว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร
ครับ
แล้วก็ท่านพิมลธรรมท่านก็ไม่จองเวรฮะ
ไม่จองเวรใครครับ
ก็เชื่อมั่นว่าบทเรียนจากอดีตเมื่อ ห้าหกสิบ ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ก็น่าจะไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก
นั่นเลยครับ ผมไม่คิดเลยกันว่าจะมาเกิดขึ้นในยุคนี้อีกนะครับครับ
แต่ อ่า ใช่ฮะ
ครับ
แต่เป็นเพราะว่าเรากิเลสของมนุษย์ของเราเนี่ยมันยังตราบใดที่มีมนุษย์มีลาภมียศมีตำแหน่งมีเกียรติในสังคมที่แย่งชิงกันอยู่เนี่ยมนุษย์ก็
อืม ครับ
ต้อง ขวนขวาย
อืม
ใครอยู่ใครอยู่ข้างหน้าก็ต้องผลักออกก่อนฉันจะเอา
<chuckles> แหม
<laughs> ฉันจะคว้าเอาให้ได้ก่อน
เวลาทางมันแคบนะครับ
ทางมันแคบ
ครับ
พออะไรที่มัน ขึ้นไปยอดสูงๆเนี่ยมันก็แหลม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 มันก็เดินได้ทีละคนสองคนใช่ไหม
ครับ ครับอืม
พออยู่ข้างล่างฐานเจดีย์ได้ทีละร้อยทีละพัน
ฐานใหญ่ก็ช่วยกัน <chuckles> อยู่ด้วยกัน ครับไม่เป็นไร
<laughs> ไปกันได้หน่อยอ่า
ครับ ครับ
อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายจะต้อง รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไงต่อไป
ครับ อืม
แล้วเส้นทางไหนที่มันคับแคบ เราต้องหาเส้นทางอื่นที่เดิน
ครับ
ได้อย่างสะดวกสบายในโลกมนุษย์ใบนี้
อืม
ทางเดินไม่ได้มีทางเดียว
ครับ
ความดีก็ไม่ได้มีที่เดียว
ครับ
นะ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตก็ไม่ได้มี
แบบเดียวนะครับ อืม ครับ
ที่เดียวแห่งเดียวหรือความดีของใครก็ไม่ต้องการว่าใครต้องมาตัดสิน
ครับ ครับ
เราทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลกได้อย่างไร
ครับ
เราก็ทำไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเพ่งโทษใคร
อืม
ไม่ต้องไปจับผิดใคร
อืม
โทษของใครถ้าใครชอบ เพ่งชอบด่าชอบว่าคนนะ คนนั้นก็โทษภัยมันก็ เข้าตัวเขาเองแหละ
ครับ
บางคนเนี่ยนั่งเครื่องบินไปสุดทางนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยด่าแต่คนอื่นจนกระทั่ง
<chuckles>
ผู้โดยสารอยู่ข้างๆบอกเอ๊ะท่านเนี่ย
อืมไม่ไหวนะครับ <chuckles>
ยังไงกันเนี่ย ตกลงใจทำด้วยอะไรเนี่ย
เออ ครับ
ไม่ชมใครเลย
เป็นพลังลบอย่างเดียวนะครับ
<laughs> นี่อย่างนี้ก็มี
ไม่ไหว <chuckles>
ใช่ แต่ก็อย่าลืมว่าท่านกำลังเผา
ครับ
เผาใจตัวเอง
อืม
แล้วก็ในที่สุดก็จะแพ้ภัยตัวเองนะ
ครับ
ในที่ในขณะที่คนอื่นเนี่ย มีความสุขเพลิดเพลินเบิกบานใจในการทำงานในการ สร้างบุญบารมีนะไอ้คนนี้ก็ เผาเขาเผาเขาเผาตัวเองนั่นแหละคือเผาคนอื่นก็คือเผาตัวเองนั่นแหละ
อืม ครับ
นี่เพราะฉะนั้นอย่าเพ่งโทษใครเลยเพ่งโทษตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วเราก็จะปลอดภัย
ครับ อืม ครับ จริงครับ อันนี้เราต้องคิดเสมอเลยนะครับว่า
อืม
เมื่อไหร่ที่ไปเพ่งโทษคนอื่นมันเป็นพลังลบอะนะครับ แล้วก็ไอ้พลังลบมันไม่ได้วิ่งไปไหนหรอกครับ มันก็วิ่งกลับมาหาเราเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราเองเป็นคนปล่อยไป มันก็อยู่กับตัวเรา แล้วก็อยู่รอบ ๆ เรา ใช่ไหมครับ มันก็ต้องกลับมาที่เราวันจนค่ำ แล้วก็อย่าง คนที่ทำไม่ดี กับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตท่านเจ้าคุณพิมลธรรมที่ ท่านเจ้าคุณยกตัวอย่างไป หรือมัน แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าไปศึกษากันดูก็จะเห็นว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะนะครับ ว่าจะเป็น เอ่อ ฝ่ายใดก็ตามนะครับ เราจะเห็นได้เลยศึกษาดูนี่บางคนก็เจ็บป่วย โดย
อ่ามีมี
ไม่มีสาเหตุขึ้นมาใช่ไหมครับ
อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆมันเกิดขึ้น <laughs> อันนี้กฎแห่งกรรมเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม
อุบัติเหตุเพศภัย โดน อ้อกฎแห่งกรรมนะครับโดน
อ่า
คนใกล้ตัวแม้กระทั่งเป็นภรรยายังมายิงเสียชีวิต อย่างเงี้ยครับโอ้โฮ
โอ้ มีเหรอ
ครับ ไม่น่าเชื่อว่า
อืม
ว่าจะเป็นอย่างงั้น ใช่ไหมครับ ทั้งที่แต่ก่อนก็ไม่ได้มีเหตุอันนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
แต่เมื่อไปทำกรรมหนักแล้วผลแห่งกรรมสะสมจนมวลได้นะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้น แม้จะมียศมีตำแหน่งแค่ไหน
อืม
ถึงเวลาเจอ
พลังกรรมเหมือนพลังน้ำ
ใช่ครับ เจอพลังกรรมที่ยิ่งใหญ่เหมือนน้ำที่รวมตัวเข้ามา มียศใหญ่แค่ไหน เจอภรรยาเอาปืนยิง โอ้โฮ เสียชีวิตนะครับ อันนี้มันเป็นข่าวกันที่เห็นเลยว่า เอ๊ะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ทั้งที่ตัวเองเป็น เป็น เป็นคนรักษากฎหมาย เอ่อ มียศใหญ่ขนาดนั้น มีตำแหน่งใหญ่ขนาดนั้น แต่สุดท้ายแพ้ภัยตัวเอง
ใช่
นะครับ ก็คือกรรมนะครับที่ตัวเองทำขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ท เหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเราไปศึกษาเป็นอุทาหรณ์แล้ว เราคงจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เรื่องของพลังแห่งกรรมนั้น แม้กฎหมายจะยังไม่ส่งผลนะครับ แต่กรรมเมื่อถึงเวลา เมื่อ เขาจะส่งผลก็ไม่เว้นใครเลย
มันก็ส่งผลเร็วเร็วบ้างช้าบ้าง
ครับ ครับ
กับที่บางทีคนที่กระทำเนี่ยเขามีพลังในการต่อต้าน พลังบุญ
ครับ ครับ
มากอยู่ กรรมก็
อืม ยัง ยัง ยังไม่ส่งผล
อ่ามันเหมือนกับมะเร็ง
ครับ
ที่อยู่ในร่างกายเรา ถ้าเรายังแข็งแรงอยู่
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม ก็ยังไม่ส่งผล
ยังไม่ส่งผลพอเราอยู่แล้ว
อาแต่อยู่แล้วอา ครับ
ฝังอยู่ในนั่นแหละ <laughs> อ่ายีนของของเราอ่อนแอเมื่อไหร่นะ
รอวันอ่อนแอนะครับ
ไอ้นั่นก็โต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 อย่างรวดเร็วเลยอ่อนแอแล้วก็โจมตี
ครับ ครับ
อ่าไปโจมตีตับอ่อนมั่งอะไรมั่ง ซึ่งเร็วมาก
อืม ครับ ครับ
น้ำเหลืองมั่งต่อมน้ำเหลืองมั่ง
ครับ
มะเร็งมันก็กินไปในที่สุดก็
ครับจริงครับ
ตายอย่างรวดเร็ว
ตาย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า
ครับ
กรรมเนี่ย มันจะไม่ให้ผล
อืม
มันอยู่ในตัวผู้กระทำอยู่แล้ว
ครับ
ยีนของจิตเนี่ยนี่แหละคือตัวกรรม
อืม
คือมะเร็ง
อืม ครับ
ของจิตเนี่ยคือตัวที่จะทำให้กรรมนั้นมันแพร่ขยายได้อย่างรวดเร็ว
ครับ เช่นเดียวกันเหมือนน้ำอะครับ ที่ท่านเจ้าคุณเมตตายกตัวอย่าง น้ำที่อยู่ใน ในเขื่อน ในอ่างเก็บน้ำอะ ตอนที่ยังน้อยก็ไม่เห็นเป็นไร ใช่ไหมครับ อาก็อยู่ไป
ใช่
เขื่อนร้าวนิดหนึ่งนิดหน่อยก็อยู่ได้เพราะว่า
พอฝนตกหนัก
อา มวลไม่มี พอฝนตกหนัก โอ้โฮ มวลเพิ่มขึ้น ๆ ๆ จากไอ้รอยร้าวเล็ก ๆ เอาไม่อยู่แล้วครับ ค่อย ๆ แตก หรือเวลาร่องเขื่อนดินเนี่ยครับ เป็นรอยนิดเดียว พอ พอแตกนิด โอ้โฮ แป๊บเดียวขยายใหญ่เลย เอาไม่อยู่นะครับ
ใช่
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราต้องอย่า ไปสะสมกรรมไม่ดีนะครับ เหมือนไปสะสมพลังไม่ดีไว้ในตัวเยอะ ๆ เนี่ย อย่างที่ท่านเจ้าคุณเมตตายกตัวอย่าง โอ้ ไปนินทา ไปว่าเขา ไปพูดถึงอะไรให้คนอื่นตลอด เพ่งโทษคนอื่นตลอด ไอ้นี่แหละกรรมไม่ดีที่สะสมไว้แล้วเราไม่รู้ตัวนะครับ มันสะสมไปเรื่อย วันนี้เรายังแข็งแรงมองไม่เห็นใช่ไหมครับ ไปวันหนึ่งวันที่ร่างกายเราไม่ ไม่แข็งแรงแล้วนะครับ โอ้โฮ ส่งผลออกมาไม่ทันแล้ว
ยศก็ช่วยไม่ได้ ตำแหน่งก็ช่วยไม่ได้
ครับ
เงินก็ช่วยไม่ได้
ครับ
นะ ข้าวของเงินทองบุญวาสนาบริวารที่มีอยู่ มันช่วยไม่ได้นะเวลากรรมมันให้ผลเนี่ย
อืม ครับ จริงๆครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโอ้โหต้องระวังนะครับในทุกวันนะฮะ ต้องมีสตินะฮะ แล้วก็อย่าไปเพ่งโทษคนอื่นเลยนะครับมาคิดปรับปรุงตัวเราเองให้ดี
ใช่ อืม
ทำตัวเราเองให้ดี แล้วก็การไปชมคนอื่นเหมือนที่คุณเคยพูดว่าเราเนี่ยไปช่วยฉุดคนที่ล้มขึ้นมาดีกว่า
ใช่
ที่เราจะไปถีบไปผลักให้เขาล้มแล้วไปเหยียบย่ำเขาใช่ไหมครับ มันเป็นพลังที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ
ใช่
ครับ วันนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ใช่ฮะ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ฟังดูแล้วก็แหม ตอนแรกนึกว่าหัวข้อนี้จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ฟังไปแล้วโอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไปเผลอไปคาดโทษคนอื่น
<chuckles>
ให้ร้ายคนอื่น ไปว่าคนอื่นตลอด พลังลบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือมะเร็งทางใจแล้วครับ ที่มันส่งผลมาทางกายนะครับ ที่ท่านเจ้าคุณได้เมตตายกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ แล้ววันหนึ่งพอส่งผลมากๆ พลังมันมากถึงขนาดที่เรียกได้ว่าร่างกายเราต้านไม่อยู่วันนั้นแหละครับ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย นอกจากต้องรับผลกรรมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่ช้านะครับ ตื่นขึ้นมาลืมตาโชคดี ต้องคิดอย่างนี้เลยครับ เหมือนที่ท่านเจ้าคุณได้เมตตาบอกไว้ ตื่นมาเนี่ยเป็นมนุษย์นี่โชคดีแล้ว ขยับตัวได้ มีลมหายใจ ยังมีลมหายใจคือมีโอกาสได้ทำความดีได้สร้างบารมี อย่าไม่ อย่าไปคิดว่าตื่นมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวอันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดี คนนั้นไม่ดี ไปคิดคาดโทษคนอื่น ไปว่าคนอื่น เสียดายเวลาครับ เสียดายลมหายใจ เสียดายชีวิตครับ นะครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาต้องคิดแล้วครับ วันนี้โชคดีจัง จะทำอะไรดีๆกับตัวเรา จะพูดอะไรดีๆกับตัวเรา จะพูดอะไรดีๆกับคนอื่นนะครับ ทำความดีตรงนี้ดีกว่าครับ สะสมกรรมดี ชีวิตก็จะดีด้วยครับ แหม เวลาหมดอีกแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะติดตามนะครับ ลิงก์ของรายการของเราได้ครับ เข้าไปตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ท่านใดที่ไปดูรายการย้อนหลัง หรือท่านใดที่ชอบ อยากจะกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือจะ Subscribe กดไลค์ช่วยเผยแผ่ให้คนอื่นที่ยังไม่เข้าถึงธรรม ให้เข้าถึงก็เป็นการให้ธรรมะเป็นทานนะครับ อันนี้ได้บุญครับ แล้วก็ชนะการให้ทั้งปวงครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมและทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ธรรมะสวัสดีครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ